จ้า วันนี้ก็มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะจ๊ะเนาะ บั้งข้าวหลามเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะจ้า ข้าวใหม่จ้า เผาข้าวหลามนะจ๊ะเนาะ <laughs> ออกคลิป ออกคลิปสิ <laughs> ก็ถ่ายดิ
อะไร ไม่แต่งหน้าเลย
เฮ็ดข้าวหลามจ้า ข้าวหลามข้าวใหม่นะจ๊ะเนาะ
แล้วไฮ่แล้วนา แล้วพาหลานมาเฮ็ดข้าวหลามกินนะจ้า
จ้า ถ้าเบิ่งตอนมันนั่นนะจ๊ะเนาะ ตอนสุกพุ้นละจ้า ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้วจ้า ข้าวกำลังดันขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเนาะ ใกล้จะได้กินแล้วจ้า มาแล้วจ้า มากินบั้งข้าวหลามข้าวใหม่กับแม่น้องเกดแล้วจ้า พูดเลย ไม่เป็นไรลูก เด็กน้อยก็พากันกินน้ำโค้กน้ำสากทาจ้า <laughs> ลูกหลานนะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็ถามมากินตอนมันสุกเลยนะจ้า ถ้าเบิ่งตอนมันสุกแล้วจ้าบัดนี้ จ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอามาปอกแล้วจ้ะเนาะ นี่เด้ หน้าตาก็ออกมาส่ำนี้ละจ้า ส่ำนี้ละจ้า มากินจ้าบัดนี้นะ กิน <laughs> นั่งกิน ใหม่หมดจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วจ้า
จบคลิปไปเพียงเท่านี้กัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า